せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่สิบหก ต้องรู้ว่าบุตรคนรองของจวนกัวกงมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าบุตรคนโตมากนัก ไม่อย่างนั้นเหตุใดเขาจึงเอาชนะลูกภรรยาเอกด้วยฐานะลูกอนุภรรยาขึ้นนั่งตำแหน่งกัวกงในตอนนั้นได้เล่า ฮูหยินผู้เฒ่าไปหัวเราะอย่างคลุมเครือทีนึง บนโลกนี้มีประโยคนึงกล่าวไว้ว่าอย่าดูหมิ่นคนอายุน้อยที่ยากจน คุณชายรองเซินเป็นบุตรที่เกิดจากอนุก็จริง แต่ครั้งก่อนที่เข้าวังไปถวายพระพรฮองเฮา เจ้าน่าจะมองเห็น เทียบกับคุณชายใหญ่แล้ว ข้ามองว่าคุณชายรองผู้นั้น ต่อไปจะมีอนาคตยาวไกลยิ่งกว่า หลิวอีเหนียงเหยียดปาก ก้าวไกลยิ่งกว่าแล้วอย่างไร สุดท้ายเขาก็ยังเป็นแค่ลูกอนุ หูหยินผู้เฒ่าไปหัวเราะอีกครั้ง ลูกอนุบางคนถูกกำหนดไว้ว่าจะมีหน้ามีตาเหนือผู้ใด แต่ลูกอนุบางคนกลับถูกกำหนดมาให้เป็นคนธรรมดาทั่วไป กล่าวจบสายตาก็กรอกไปมองใบหน้าของไปลั่วฉิงทีนึง แม้ไม่ได้ระบุชัด แต่ความหมายในดวงตาก็อธิบายทุกสิ่ง สีหน้าหลิวอีเหนียงพลันเปลี่ยนไป ถูกอีกฝ่ายต่อว่าเป็นใน จึงโกรธจนหน้าดำหน้าแดงทันที นางขบเคี้ยวเขียวฟัน ในใจนึกแค้นชิงชัง ยายแก่สมควรตายนี่ ลำเอียงจนถึงขั้นนี้ ไม่กลัวถูกฟ้าผ่าบ้างหรือไร แม่นางทั้งสองของตระกูลไป ต่างก็เป็นหลานสาวแท้ๆของนาง ยายนางต้องหาเรื่องให้ไปลั่วฉิงไม่มีความสุข ครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะนางเด็กชั้นต่ำอย่างไปลั่วเจิงด้วยเล่า ไปเจิ้งเจียเพิ่งกลับถึงจวน พอได้ฟังเรื่องราวของสตรีเหล่านี้แล้ว ผ่านให้ปวดศีรษะระอาใจขึ้นมาจริงๆ กล่าวตามตรง บุตรสาวจะแต่งหรือไม่แต่งงาน สุดท้ายจะแต่งให้ใคร เรื่องพวกนี้ไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่บุรุษคนหนึ่งจะใส่ใจ หากมีเวลาว่างเช่นนี้ เขายอมดื่มสุรามากขึ้นสักสองสามกา ฝึกกระบี่นานขึ้นสักหน่อย ยังน่าสนุกกว่านั่งฟังบรรดาสตรี ใช้ปากเป็นหอก ใช้ลิ้นเป็นดาบตอบโต้กันอยู่ตรงนี้ หูหยินผู้เฒ่าไปมองออกถึงความระอาใจในดวงตาของบุตรชาย จึงรีบยุติประเด็นสนทนา เรื่องเลือกบ้านสามีให้ลั่วฉิงเอาไว้ก่อน ไม่ต้องสนใจว่าภายภาคหน้าจะต้องตาคนตระกูลใด ต้องดูความประสงค์ของอีกฝ่ายด้วย ถึงค่อยตัดสินใจ หากรีบไปถึงจวนอีกฝ่ายอย่างไม่มีเหตุผล เพื่อบอกว่าบ้านของเรามีลูกสาวอยากแต่งงานให้ลูกชายของท่าน เรื่องแบบนี้หากแพร่ออกไป พวกเราจวนโหคงได้เสียหน้ากันยกใหญ่ หลิวซื่อ เจ้าอายุไม่น้อยแล้ว อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด ต้องมีขอบเขตอยู่ในใจ อย่าลืมว่าทุกการกระทำของเจ้าส่งผลต่อชีวิตลูกสาวของเจ้าโดยตรง หากเจ้าไม่อยากให้วันหน้าลั่วฉิงออกเรือนไป แล้วถูกบ้านสามีดูแคลน ก็จงเรียนรู้ที่จะไว้ตัวสักหน่อย อย่ารีบร้อนกระโจนเข้าไปในที่ซึ่งไม่ควรเข้าไป จะน่าขายหน้ายิ่งนัก หลิวอีเหนียงโมโหฮูหยินผู้เฒ่าไปจนพูดไม่ออก หากไม่ใช่ว่าฐานะของตนเองในจวนตระกูลไปไม่ได้สูงส่ง นางก็อยากจะกระโจนเข้าไปตบตี ดึงถึงฮูหยินผู้เฒ่าไปสักสองสามรอบจริงๆ ไปเจิ้งเจี๋ยต่อให้เลอะเลือนเพียงไหน ขณะนี้ก็ยังฟังออกว่าเกือบทุกประโยคที่มารดาของเขากล่าว ล้วนเจาะจงไปที่หลิวอีเหนียงทว่าเดิมทีเขาไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อหลิวอีเหนียงผู้นี้อยู่แล้ว แม้ว่าอีกฝ่ายจะให้กำเนิดบุตรสาวแก่เขาหนึ่งคน ก็ยังไม่อาจกระตุ้นให้เขาเกิดความชอบพอต่อหลิวอีเหนียงขึ้นมาได้แม้แต่น้อย ในความเป็นจริง ตั้งแต่เข้าประตูบ้านมา สายตาของไปเจิ้งเจี๋ยได้หยุดอยู่ที่ใบหน้าของไปลั่วเจิง บุตรสาวคนเล็กอย่างไม่ตั้งใจอยู่สองสามครั้ง อาจเป็นเพราะบุตรสาวคนเล็กที่นั่งหลบมุม ดูสงบเสงี่ยมเกินไป และอาจเป็นเพราะดวงหน้าของนางนั้น ช่างละม้ายคล้ายคลึงกับภรรยาในความทรงจำเสียเหลือเกิน สิ่งที่ทำให้ไปเจิ้งเจี๋ยต้องมองนางด้วยสายตาอีกแบบหนึ่งคือ เขารู้สึกเหมือนมองเห็นความแตกต่างจากตัวของบุตรสาวคนนี้ จะพูดอย่างไรดีเล่า เด็กคนหนึ่งที่อายุน้อยเพียงนั้น ยังไม่ถึงสิบขวบแท้ๆ แต่เขามองปราดเดียวก็ได้กลิ่นอายประเภทเดียวกันกับเขาจากตัวของอีกฝ่ายได้ มันคือกลิ่นอายที่อยู่ในสนามรบอย่างแท้จริง ไปเจิ้งเจี๋ยรู้สึกตั้งตัวไม่ค่อยติดกับความคิดนี้ของตน เขาเป็นอะไรไป ทำไมถึงเอาเด็กอายุเก้าขวบคนหนึ่งไปเชื่อมโยงกับสนามรบเสียได้ หูหยินผู้เฒ่าไปเห็นสายตาของบุตรชาย วนเวียนอยู่ที่ตัวของหลานสาวคนเล็กไม่ไปไหน จึงยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่ได้เจอกันเกือบหนึ่งปี เจิงเอ๋อที่แขนขาสั้นในตอนนั้นคงดูโตขึ้นไม่น้อยกระมัง ไปเจิ้งเจียรีบผงกศีรษะกล่าวว่า ใช่ขอรับ จู่ๆได้มาเห็นเจิงเอ๋อที่มีลักษณะเช่นนี้อย่างไม่ทันตั้งตัว ตัวข้าผู้เป็นบิดาแทบจำไม่ได้สำหรับบุตรสาวคนเล็กผู้นี้ ความจริงไปเจิ้งเจียมีความรู้สึกแตกต่างออกไปอยู่บ้าง ไม่ว่าอย่างไร ไปลั่วเจิงก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขที่สตรีผู้เป็นที่รักมอบให้กับเขา ถึงแม้ในยามปกติเขาจะเป็นบิดาที่แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งนัก แต่ความรักและเมตตาที่ฉายออกมาจากในดวงตากลับอธิบายได้ทุกสิ่ง เฮอปี้หลันกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า อย่าเห็นว่าเด็กคนนี้อายุยังน้อย กลับโอ้อวดความสามารถเก่งนัก หลายวันก่อน หูหยินผู้เฒ่าพาเจิงเอ๋อเข้าวัง ไปถวายพระพรวันคล้ายวันประสูติของฮองเฮา นางได้แสดงความสามารถต่อหน้าพระพักตร์ของฮ่องเต้และฮองเฮาอย่างร้ายกาจ หือ ไปเจิ้งเจียรู้สึกสนใจหัวข้อสนทนานี้ขึ้นมาฉับพลัน ได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ฝ่าบาทและฮองเฮาไม่ใช่เรื่องง่ายดายขนาดนั้น เจิงเอ๋อทำได้อย่างไรกัน หูหยินผู้เฒ่าไปเรียกได้ว่าพึงพอใจในตัวหลานสาวคนเล็กนี้ไปเสียทุกด้าน ครั้นเอ่ยถึงเรื่องวิเศษที่เกิดขึ้นในวังวันนั้น จึงพลอยรู้สึกกระตือรือร้นไปด้วย เห็นท่านโหย้ายความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดไปไว้ที่ตัวของไปลั่วเจิงอย่างรวดเร็ว หลิวอีเหนียงกับไปลั่วฉิงสองแม่ลูกก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟ หน้าเปลี่ยนสีไปในบัดดล โดยเฉพาะหลิวอีเหนียง ยามมองไปทางเฮ่อปี้หลันที่จุดประเด็นสนทนานี้ขึ้นมา ในแววตายังแฝงไปด้วยความคับแค้นชิงชัง เฮ่อปี้หลันไม่คิดเช่นนั้น เพราะตั้งแต่ต้นจนจบ นางไม่ได้เห็นหลิวอีเหนียงอยู่ในสายตาแม้แต่น้อย ความจริงแล้วการได้เห็นหลิวอีเหนียงโกรธจนเต้นเร่ากับตาตัวเอง ก็ไม่แคล้วเป็นเรื่องที่ดีงามเรื่องหนึ่งในชีวิต ความจริงพิสูจน์ชัด หลิวอีเหนียงถูกเฮ่อปี้หลันทำให้โกรธเสียแล้ว นับตั้งแต่นางแต่งเข้าจวนโหมาเป็นอีเหนียง ความฝันยิ่งใหญ่ที่สุดของนาง คือวันหนึ่งได้ขึ้นเป็นนายหญิงที่แท้จริงของจวนเซียวหยวนโห การที่นางมีความมั่นใจในตัวเองเช่นนี้ ใช่ว่าไม่มีสาเหตุ ประการแรก หูหยินผู้เฒ่าไปเป็นญาติของนาง นึกถึงตอนนั้นที่นางเข้าจวนโหมาได้ ก็อาศัยการสนับสนุนจากหูหยินผู้เฒ่าไป ส่วนประการที่สอง นับตั้งแต่เฮ่อปี้หวาภรรยาเอกของจวนโหจากโลกนี้ไป หลายปีมานี้ไปเจิ้งเจียไม่ได้แต่งสตรีนางใดเข้าจวนมาอีก นี่จึงมีความหมายแฝงว่าหลังบ้านของจวนโหอันใหญ่โตจะไม่มีสตรีนางใดมาหึงหวงแก่งแย่งชิงดีกับนางอีก สภาพการเช่นนี้สำหรับหลิวอีเหนียงแล้วมีเพียงประโยชน์ไม่มีโทษอย่างไม่ต้องสงสัย เวลานี้นางขาดเพียงแค่โอกาส ขอเพียงนางสามารถเอาอกเอาใจสามีของตนให้เบิกบานสำราญใจได้ วันหน้าก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นั่งตำแหน่งนั้น เมื่อคิดได้เช่นนี้ หลิวอีเหนียงพลันมีความมั่นใจและความกระตือรือร้นเต็มเปี่ยม หลังอาหารเย็นผ่านไปไม่นาน นางจึงมายังห้องครัว กำกับคนของห้องครัวให้ตุ๋นน้ำแกงไก่ใส่โสมหม้อหนึ่ง จนน้ำแกงไก่ถูกใส่ลงในชามกระเบื้องที่งดงามและล้ำค่าแล้ว นางถึงหิ้วกล่องใส่อาหารขึ้นมาอย่างเบิกบานใจ ทั้งยังแต่งกายเต็มยศมายังเรือนพักของไปเจิ้งเจียด้วยความตื่นเต้นดีใจ ท่านโหพักผ่อนแล้วขอรับ เชิญหลิวอีเหนียงกลับไปก่อนเถิด บ่าวชายที่เฝ้าอยู่หน้าประตูห้องของไปเจิ้งเจีย ชื่อเสี่ยวเต๋อจือ เขากันหลิวอีเหนียงไว้นอกประตู ก่อนเชิญนางกลับไปอย่างเกรงใจยิ่ง เรื่องนี้ทำให้หลิวอีเหนียงที่ตั้งใจจะมาอยู่กับสามีสะเทือนใจไม่น้อย พอมองบ่าวที่ยืนขวางหน้านางไว้ สีหน้านางก็ขรึมลง คิ้วเรียวเลิกขึ้นสูง กล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงยามให้ ท่านโหจะนอนหลับแต่หัววันเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าหลบไป ข้ามีเรื่องจะพูดกับท่านโห เสี่ยวเต๋อจื่อยืนกรานว่า ขออภัยขอรับ หากไม่ได้รับอนุญาตจากท่านโห บ่าวคงให้หลิวอีเหนียงเข้าไปไม่ได้ขอรับ เจ้าเสี่ยวเต๋อจื่อสมควรตาย เจ้าไปเอาความกล้ามาจากไหน จึงพูดจากับข้าเช่นนี้ แท้จริงแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นอะไรกับท่านโห บ่าวเพียงแต่ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านโห ยามนี้เอง น้ำเสียงทุ้มต่ำมีพลังสายหนึ่ง ดังมาจากในห้องว่า เสี่ยวเต๋อจือ เจ้าส่งเสียงเอะอะอะไรอยู่ข้างนอก หลิวอีเหนียงตั้งใจฟัง จึงรู้ว่าผู้ที่กล่าววาจาในห้องไม่ใช่ใครอื่น ก็คือไปเจิ้งเจียสามีของนาง ขณะที่เสี่ยวเต๋อจือกำลังตะลึงงัน หลิวอีเหนียงฉวยโอกาส ผลักอีกฝ่ายออกไป ปรี่เข้าไปในห้องทันที พอเข้าไปในห้องถึงมองเห็นไปเจิ้งเจียที่สวมชุดยาวตัวหลวมสำหรับใส่อยู่บ้าน ในมือพลิกเปิดตำราพิชัยสงครามอย่างแช่มช้าอยู่หลังโต๊ะ เสี่ยวเต๋อจือที่วิ่งตามหลังเข้ามา กล่าวอย่างลนลานว่า ท่านโห หลิวอีเหนียงนาง ไปเจิ้งเจียโบกมือให้เสี่ยวเต๋อจือเป็นความหมายให้เขาถอยออกไป จากนั้นถึงได้ถามหลิวอีเหนียงด้วยความไม่พอใจว่า เจ้ามาทำไม หลิวอีเหนียงคล้ายมองไม่เห็นสีหน้าไม่พอใจของไปเจิ้งเจีย นางหิ้วกล่องใส่อาหารเดินมาหยุดที่หน้าโต๊ะด้วยใบหน้ายิ้มแย้มกล่าวเสียงอ่อนหวานว่า หลายปีมานี้ท่านโหระหกระเหินเหน็ดเหนื่อยอยู่ข้างนอกมาตลอด วันนี้ได้กลับจวนมาทั้งที ข้าน้อยย่อมปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ปรนนิบัติดูแลท่านโหอย่างเหมาะสม ขณะที่กล่าวนางก็วางกล่องใส่อาหารลงบนโต๊ะ หยิบน้ำแกงไก่ที่ตุ๋นเรียบร้อยออกมาจากในกล่อง ยิ้มพลางกล่าวว่า นี่คือน้ำแกงไก่ที่ข้าน้อยตุ๋นให้ท่านโหโดยเฉพาะ ในชามยังใส่โสมลงไปด้วย ช่วยบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดี ท่านโหประจำการอยู่ที่ชายแดนตลอดทั้งปี ทางนั้นเหน็บหนาวยิ่งนัก อากาศและเสื้อผ้าย่อมไม่พิถีพิถันเท่าในจวน อย่าว่าแต่น้ำแกงโสมเลย เกรงว่าแม้แต่น้ำแกงไก่กว่าจะได้ดื่มสักครั้งก็ยังยากขณะกล่าววาจา นางได้จัดเตรียมน้ำแกงไก่เสร็จเรียบร้อย แล้วยกไปตรงหน้าไปเจิ้งเจียอย่างระมัดระวัง ยังไม่ลืมกระพริบดวงตาคู่งาม พลางกล่าวด้วยเสียงนุ่มทุ้มว่า ท่านโหรีบชิมดูว่ารสชาตินี้ถูกปากท่านหรือไม่ ก่อนที่หลิวอีเหนียงจะมาที่นี่ นางตั้งใจแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นพิเศษ บนใบหน้าตกแต่งเครื่องประทินโฉมหนาเตอะ ริมฝีปากทาสีแดงสวยสด เพื่อดึงดูดสายตาของไปเจิ้งเจีย นางยังประโคมแป้งทาหน้าลงไปบนใบหน้าไม่น้อย พอเข้าไปใกล้อีกนิด กลิ่นหอมฉุนนั้นจึงทะลวงเข้ามาในจมูกของไปเจิ้งเจียทำให้เขาระคายจมูกจนเกือบจะจามออกมาชุดใหญ่ เขารีบโบกมือห้ามไม่ให้หลิวอีเหนียงเข้ามาใกล้ ขมวดคิ้วเอ่ยว่า ตอนนี้ข้าไม่หิว ไม่อยากดื่มอะไร หลิวอีเหนียงพลันขมวดคิ้ว ทำหน้ามุ่ยพลางกล่าวว่า ท่านโห ท่านรังเกียจกลิ่นน้ำแกงไก่ที่ข้าน้อยตุ๋นว่าไม่หอมหรือ ไปเจิ้งเจียอยากบอกเหลือเกินว่าที่ข้ารังเกียจไม่ใช่น้ำแกงไก่แต่เป็นเจ้าทว่าพอถ้อยคำมาถึงปากเขาก็ฝืนกลืนมันลงคอไป เจ้าวางน้ำแกงไก่ไว้ตรงนั้น เมื่อข้าอยากดื่มย่อมดื่มเอง หลิวอีเหนียงไม่สนใจแววขับไล่ในดวงตาของอีกฝ่าย ยังคงโน้มตัวมาข้างหน้าต่อไป กล่าวว่า น้ำแกงไก่ชามนี้ต้องดื่มตอนยังร้อน หากปล่อยทิ้งไว้จนเย็นก็ไม่มีรสชาติแล้ว ท่านโห ท่านให้ข้าน้อยปรนนิบัติท่านดื่มน้ำแกงสักหน่อยเถิด เล็กน้อยก็ยังดี ไปเจิ้งเจียระคายจมูก เพราะกลิ่นหอมฉุนจากตัวของหลิวอีเหนียง จนจวนเจียนจะเป็นลมแล้ว จึงลุกพรวดขึ้นยืน กล่าวด้วยสีหน้าไม่พอใจว่า ข้าเหนื่อยแล้ว อยากนอนพักผ่อน เจ้ากลับไปก่อนเถิด หลิวอีเหนียงรีบตามไปอยู่ข้างกายเขา มือทั้งสองข้างดึงเสื้อของเขาไว้ ในเมื่อท่านโหเหนื่อยแล้ว ให้ข้าน้อยช่วยถอดเสื้อให้นะเจ้าคะ ไปเจิ้งเจียสะบัดนางออกทันที ขมวดคิ้วเอ่ย ไม่จำเป็น ตอนนี้ดึกแล้ว เจ้ารีบกลับห้องไปพักผ่อนเถิด แต่ว่าท่านโห หลิวอีเหนียงกัดริมฝีปาก มองอีกฝ่ายด้วยใบหน้าตัดพ้อ นางไม่เข้าใจเลย ปีนี้ไปเจิ้งเจีย เพิ่งอายุสามสิบต้นๆ เป็นช่วงเวลาทองของบุรุษที่มีความกล้าหาญและกำลังวังชาที่สุด ยามเผชิญหน้ากับสตรีที่งดงามเช่นนาง จะไม่มีความรู้สึกเกิดขึ้นในใจบ้างสักนิดเลยหรือ คิดถึงตรงนี้ นางจึงยิ่งโน้มตัวลง ชะโงกไปตรงหน้าอีกฝ่ายอย่างลังเล กล่าวเสียงอ่อนว่า ท่านโห ท่านไม่ได้กลับจวนมานาน ข้าน้อยเฝ้ารอจนในที่สุด วันนี้ท่านก็กลับมา ท่าน นางกล่าวมาถึงตรงนี้ หากไปเจิ้งเจียยังไม่เข้าใจอีก ก็เสียแรงที่ใช้ชีวิตมาสามสิบกว่าปีแล้ว ไม่ใช่เขาไม่มีความรู้สึกต่อสตรี เพียงแต่เขาไม่มีความรู้สึกต่อหลิวอีเหนียงสตรีนางนี้เท่านั้นนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่หลิวอีเหนียงตั้งท้องไปลั่วฉิงได้ ไม่ได้เกิดจากความรู้สึกของคนสองคน หากแต่เป็นอุบายต่ำช้า ถ้าตอนนั้นสติสัมปชัญญะของเขาแจ่มชัด ไม่มีทางเกิดความสัมพันธ์อันใดกับสตรีเช่นหลิวอีเหนียงเด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้นที่ภรรยาสุดที่รักของเขาต้องจากไปเร็ว หลิวอีเหนียงมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากหากสตรีนางนี้ไม่ได้บุกรุกเข้ามาในชีวิตของเขากับภรรยา นางก็คงไม่ทิ้งเจิงเอ๋อไว้ แล้วไปที่โลกนั้นเพียงลำพังทั้งที่อายุยังน้อย คิดถึงตรงนี้ในใจไปเจิ้งเจียก็นึกรังเกียจหลิวอีเหนียงมากขึ้นทุกที พอเห็นนางจะเข้ามาใกล้อีก จึงผลักนางไปอีกด้าน ตวาดว่า ข้าเหนื่อยแล้ว เจ้ารีบกลับไปเถิด ว่าแล้วก็ตะโกนออกไปด้านนอก เสี่ยวเต๋อจือ ส่งหลิวอีเหนียงกลับเรือนของนาง เสี่ยวเต๋อจือเห็นหลิวอีเหนียงแล้วขัดหูขัดตามานาน พอได้ยินท่านโหออกคำสั่งเช่นนี้ ยอมรีบก้าวเข้าประตูมาไล่คนอย่างเชื่อฟัง หลิวอีเหนียงนึกไม่ถึงว่าตนเองเพิ่งเคลื่อนทัพออกศึก แต่ยังไม่ทันคว้าชัย ตัวก็มาตายเสียก่อน จึงโกรธจนหน้าซีด ขบริมฝีปากแดงแน่น ถลึงตาใส่ไปเจิ้งเจียอย่างตัดพ้อ จากนั้นก็หมุนตัวจากไป ท่านพ่อของข้ากล้าหาญชาญชัยเพียงนี้จริงหรือ ไล่หลิวอีเหนียงออกจากประตูห้องไปแล้ว เมื่อหมิงเย่บอกข่าวที่ได้ยินมากับคุณหนูรองของตน ไปลั่วเจิงก็เริ่มพูดคุยซุบซิบ เรื่องบิดาของนางกับสาวใช้ข้างกายทั้งสองคนอย่างออกรสออกชาติ หมิงเย่ปิดปากหัวเราะแล้วกล่าวว่า เป็นธรรมดาเจ้าค่ะ ท่านหงไม่ใช่บุรุษที่ไม่มีความหนักแน่นประเภทนั้นเสียหน่อย ไม่มีทางติดกับหลิวอีเหนียงแน่นอน ตามที่สาวใช้ในเรือนของท่านโหเล่า ก้นของหลิวอีเหนียงนั่งอยู่ในห้องของท่านโหไม่ถึงหนึ่งก้านธูปด้วยซ้ำไป ท่านโหก็อ้างว่าเดินทางมาไกล ร่างกายเหนื่อยล้า แล้วไล่หลิวอีเหนียงออกจากเรือนอิ่นไหลชวน อิ่นไหลชวนเป็นเรือนส่วนตัวในจวนโหของไปเจิ้งเจีย ตอนนั้นนอกจากเฮ่อปี้หวา มารดาแท้ๆของไปลั่วเจิง ที่มีสิทธิ์พักในเรือนนั้นแล้ว หลายปีมานี้ก็ยังไม่มีสตรีนางใดมาทำลายความเคยชินนี้ได้ ถึงแม้พวกบ่าวไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์เจ้านายตามใจชอบ แต่พฤติกรรมในยามปกติของหลิวอีเหนียงทำให้คนอื่นรังเกียจจริงๆหากเทียบกับหมิงเย่ที่อารมณ์รุนแรงแล้ว นิสัยของจูเหลียนถึงแม้จะอ่อนกว่า แต่ความคิดจิตใจกลับละเอียดรอบคอบกว่าหมิงเย่อยู่สักหน่อย คุณหนูรอง ท่านอย่าตำหนิที่บ่าวปากมาก คนที่มีตาในจวนทุกคนต่างดูออก หลิวอีเหนียงไม่ใช่พวกที่ยอมเสียเปรียบใคร ท่านโหกลับจวนครั้งนี้ นางต้องคิดหาผลประโยชน์จากตัวท่านโหเป็นแน่ นับตั้งแต่ไปฮูหยินจากไป ท่านโหก็ไม่มีความคิดจะแต่งภรรยาเอกอีก ในฐานะที่เป็นอนุภรรยา นางย่อมคิดหาทุกวิถีทาง ทำให้ตนเองได้ครองตำแหน่งนายหญิงของบ้าน แน่นอนว่าตอนนี้นางยังไม่มีคุณสมบัติ แต่ไม่ได้หมายความว่าต่อไปจะไม่มีคุณสมบัติ ในเมื่อตอนนั้นนางใช้อุบายจนตั้งครรภ์บุตรสาวคนโตของท่านโหได้ก็รับประกันได้ยากว่าวันหนึ่งนางจะไม่เกิดความคิดแสวงหาสารพัดวิธีมาทำให้ตนเองตั้งครรภ์บุตรชายของท่านโหได้อีก ฟังถึงตรงนี้สีหน้าหมิงเย่พลันเปลี่ยนไป กล่าวด้วยความร้อนรนว่า หากตำแหน่งนายหญิงของจวนตระกูลไปถูกหลิวอีเหนียงช่วงชิงไปได้จริงๆ พวกเราเรือนฉี่ฟางทั้งบนล่างคงไม่มีชีวิตที่ดีอีกแล้ว ไปลั่วเจิงอดยิ้มไม่ได้ พวกเจ้าสองคนเพิ่งอายุเท่าไหร่กัน ไม่ทันไรก็เริ่มคาดเดาไปต่างๆนานาแล้ว คุณหนูรอง ท่านอย่าหาว่าพวกบ่าววิตกจนเกินเหตุ นับแต่โบราณมา อนุที่ใช้อุบายจนได้ขึ้นนั่งตำแหน่งนายหญิงของบ้าน มีตัวอย่างให้เห็นจนนับไม่หวาดไม่ไหว หากหลิวอีเหนียงเป็นคนที่อยู่ด้วยง่าย พวกเราที่เป็นบ่าวย่อมไม่พูดมาก แต่ท่านก็เห็นแล้ว ในยามปกติ นางคอยขัดแข้งขัดขาพวกเรา คนของเรือนฉี่ฟางอยู่เสมอ วันหน้าหากนางได้ขึ้นนั่งตำแหน่งจริง ยังไม่รู้จะกำเริบเสิบสานขนาดไหน ไปลั่วเจิงที่นั่งอยู่บนตั่งนุ่ม กำลังอ่านตำราพิชัยสงคราม ที่ถืออยู่ในมือด้วยความเพลิดเพลิน นางยื่นมือไปหยิบผิงกั่วลูกหนึ่งจากในถาด แล้วโยนใส่มือของหมิงเย่ที่กำลังวิตกร้อนใจ พูดออกมายาวเหยียดเพียงนี้ คงคอแห้งเป็นแน่ กินผิงกั่วสักลูก คลายร้อนหน่อยเถิด อากาศช่วงนี้ชักจะร้อนจนเริ่มทนไม่ไหวแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ